โครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดป่าเลไลยก์ บ้านขอนแก่น ตำบลนาโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลย ในช่วงเช้า พระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาต เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ที่เข้าร่วมบวชเนกขัมมะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที พระครูปริยัติวรการ เจ้าคณะอำเภอเมืองเลย ประธานฝ่ายสงฆ์ กล่าวเปิดงานและให้โอวาท
พระบารมีร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะทำยังไง แสดงออกถึงความเป็นคน รักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างเช่นที่คณะญาติโยมคณะสงฆ์สามเณรที่ทำอยู่ในขณะนี้
มาปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจจะหน้าหนาว จิตใจเรามาทำไมเนาะหนาวขนาดนี้ เรามาทำไมเออได้ทำว่าเรามาปฏิบัติธรรม มาไหว้พระสวดมนต์สักยายมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีเราทั้งอยากมามาอยากจิตใจว่าทนขนาดไหน ดีขนาดไหน เบาขนาดไหน ได้ใจอย่างลงมา
गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที เจริญจิตตภาวนา ด้วยวิธีการเดิน ในระหว่างเส้นทาง มีคณะญาติโยมเกิดจิตศรัทธา ร่วมอนุโมทนาตลอดเส้นทางของการเดิน
शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं
สนทนากันได้หลายเรื่อง
गच्छामि।
ไม่ว่าเป็นปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองได้ทุกเรื่องนะ
धम्मं
อันนี้ก็คือว่าในเรื่องของสติจริงๆ
शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที พิธีถวายราชสดุดี จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล จุดโคมไฟจำนวน แปดสิบเก้า ดวงขึ้นสู่ท้องฟ้า ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก พระภิกษุสามเณร และผู้เข้าร่วมบวชเนกขมะในครั้งนี้ เจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลตลอดทั้งคืน
बुद्धं शरणं गच्छामि। गच्छामि।
गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।